สวัสดีนะครับ วันนี้มารีวิวงานให้ลูกค้าได้ชมนะครับ งานอีลุมนกหวักนะครับ เผื่อมีนานาสนใจนะครับ สนใจสอบถามดูก่อนได้นะครับ ดูรายละเอียดงานของนะครับ นี่ครับ ลายด้านหลังของอีลุมนะครับ คล้ายๆกันนะครับ แต่ไม่เหมือนกัน นะครับ ตัวนั้นก็จะเป็นนกหวักนะครับ ยังเก็บรายละเอียดยังไม่เสร็จหมดนะครับ ตัวนี้ตัวที่เสร็จก็จะเป็นแถวหน้านะครับ ประมาณนี้นะครับ จะเป็นยางนะครับ ดูนะครับ ปากเหลืองงอนแดงนะครับ นี่ครับแววตา เป็นยางนะครับ เป็นยางนะครับ น้ำหนักเบานะครับ นี่นะครับ คล้ายๆกันนะครับ ดูได้นะครับ หน้าตานะครับ ทรงนะครับ สวยนะครับตัวนี้นะครับ ดูงอนนะครับ การทำของทางค่ายนะครับ เผื่อมีท่านไหนสนใจนะครับ สอบถามดูก่อนได้นะครับ นกกวักก็เป็นยางเหมือนกันนะครับ ดูเสมือนจริงมากนะครับ กวัก เป็นยางเหมือนกันนะครับ มีท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามดูก่อนได้นะครับ อีลุมยางนะครับ ไปต่อ คืนก็มีนะครับ คืนต่ออีลุมนะครับ ต่อไกลนะครับ นี่เป็นระบบล็อกนะครับ แต่มีท่านไหนสนใจตัวนี้จะเป็นพับนะครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับ มีพับทั้งพับทั้งล็อกนะครับ นี่ครับโทนสีรายละเอียดงานประมาณนี้นะครับ เผื่อมีท่านไหนสนใจสอบถามดูก่อนได้นะครับ ให้คำแนะนำได้นะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ ท่านไหนที่สนใจเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ สามารถเก็บ ท่านได้ท่านที่ไม่ได้สะดวกโอนนะครับ ท่านที่ไม่สะดวกโอนนะครับ ทางค่ายก็มีบริการเก็บปลายทางนะครับของ COD นะครับ จ่ายเงินที่หน้าบ้านเลยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ